สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมมากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Triple A ฟอร์มยักษ์นะครับ NinoKuni Cross Worlds หรือเกมที่ทำมาจากอนิเมะชื่อดังนะครับผม NinoKuni ศึกพิภพคู่ขนานนะครับก็เป็นอนิเมะที่หลายๆคนเคยดูมาก่อนนะหรือใครที่ไม่เคยดูนะแนะนำให้ไปหามาดูกันก่อนนะจะได้อินไปกับตัวเกมแล้วก็ซึมซับเนื้อเรื่องได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับตัวเกมตัวนี้นะครับผมก็เปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับผมทั้งเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะก็เปิดให้บริการกันอยู่นะผมไม่มีภาษาไทยนะแต่นะผมเขาก็ได้ทำการจะนำเข้ามาใน store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะก็ตอนนี้ก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าเว็บกันเลยนะผมนี่ก็เป็นหน้าเว็บของเขานะสำหรับใครที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วก็สามารถกดมาที่หน้าเว็บตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะผมทั้ง Play Store และ App Store สำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะผมก็จะได้รับชุดนักสำรวจนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เข้าร่วม Discord นะจะได้รับเจ้าหมวกตัวนี้เลยหมวกเจ้าแมวตัวนี้นะหมวกอูดาด้าและฉายาพิเศษนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากเข้ามาหน้าเว็บนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยหรือไม่ก็เข้าไปพิมพ์ใน Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับว่า NinoKuni Cross Worlds แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมสำหรับเกมนะครับผมเป็นเกม MMORPG 3D ที่ภาพสวยเลยนะครับผมเป็นแอนิเมชันที่แบบลื่นหูลื่นตาดีนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมถึงแม้ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ auto นะผมแต่เราก็ยังจะนั่งดูมันนะครับผมถึงมันจะเล่นเองก็เถอะเราก็อยากจะนั่งดูมันนะครับให้มันเล่นให้เราดู แล้วก็ยังมี cutscene นะครับผมที่เข้ามาสอดแทรกตลอดเนื้อเรื่องที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับมาดูกันที่ตัวละครนะฮะตัวละครมีทั้งหมด5ตัวนะฮะผมก็จะมีอาชีพแรกเลยนะครับผมเป็นอาชีพ Engineer นะครับผมก็จะใช้ปืนเป็นอาวุธหลักๆอะเนาะอาชีพต่อมาเป็นอาชีพ Destroyer ใช้ค้อนนะครับ Swordman ใช้ดาบ Witch นี้ก็จะเป็นเวทมนต์นะฮะแต่ก็จะเป็นถือแบบคาถาเนาะ แต่เป็นเวทมนต์นะฮะแล้วก็ Rogue นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของธนูนั่นเองก็ทั้ง5อาชีพนี้สามารถเล่นได้ใน1 ID เลยนะครับผมโดยการที่ของหลายๆอย่างก็อาจจะแชร์กันนะผมเช่นของในกระเป๋าสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ฉายา achievement ต่างๆนะผมก็จะแชร์กันนะครับผมสมมติผมเล่นตัว Swordman เนี่ยไปไกลแล้วอย่างเงี้ยผมมีของเยอะแล้วนะผมมาเล่นตัว Witch อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะผมของก็จะเป็นอันเดียวกันนะครับผม เมื่อกี้ผมพูดถึงสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับมาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะสัตว์เลี้ยงเขาเรียกเป็น Imagen นะครับผม Imagen ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถจับได้ด้วยหรือทำการฟักไข่ออกมาก็ได้เหมือนกันนะผมจับก็จะมีตัวผีเสื้อนะผมคอยบินอยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปหาผีเสื้อเสร็จปุ๊บมันจะให้เรากดสักอย่างหนึ่งนะผมแล้วก็ตัว monster ก็จะเด้งออกมานะให้เราทำการจับมันได้นะฮะส่วนในตัวเกมก็จะมีระบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทั้งระบบการตกแต่ง Kingdom ที่นี้ก็คือกิลด์แหละครับผมสามารถตกแต่งกิลด์ได้สามารถเคลื่อนย้ายอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมตกแต่งได้ตามสบายใจเลยแล้วก็สามารถตกแต่งที่อยู่ของ Imagen ของเราได้ด้วยนะฮะผมโอ้มันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเลยแล้วมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะผมในเกมนี้นะสำหรับใครที่กำลังรออยู่นี่ก็บอกได้ว่าคำเดียวนะผมแทบรอกันจะไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> ส่วนระบบการ earn ออกมาเป็นเหรียญนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าทางตัวเกมยังไม่ได้มีการเผยข้อมูลออกมาแต่อย่างใดนะผมว่าจะทำการ earn ยังไงอะนะแล้วก็ผมรู้ได้ยังไงว่าเขาจะทำการ earn นะผมก็มาดูกันที่หน้าเว็บเพจตรงนี้เลยนะเพราะว่าบางคนอาจจะเข้ามาดูหน้าเว็บไซต์หน้าเว็บเพจของ NinoKuni แล้วนะผมแต่ไม่เจอเลยว่าเขาเนี่ยทำเป็น NFT ก็เลยมาดูกันที่ตรงนี้เลยครับผม Marble X นะครับผมก็เป็น chain เดียวกับที่ทำ A3 Steel Arise นะผมที่ทำการ earn แร่ออกมาให้กลายเป็นเหรียญนะเนาะ ก็จะมีเกมที่เขาวางแผนไว้นะผมว่าจะเอาเข้ามาในนี้นะจะมี A3 Steel Arise NinoKuni เกมเศรษฐี Monster Arena นะที่จะเข้ามาตามๆกันนะเนาะซึ่งระบบการ earn ยังไงนี่เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนวันใกล้ๆเปิดหรือวันเปิดเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอะเนาะซึ่งผมนะผมก็ได้ไปเห็นระบบหนึ่งมานั่นก็คือระบบการเทรดของนั่นเองนะครับผมเราสามารถตั้งร้านค้าเพื่อที่ทำการเทรดของได้เลยนะครับผมก็คือทำการแลกของกันหรืออาจจะมีการแลกของอื่นๆนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติมันเป็นการ earn จริงๆใช่ไหมครับก็จะทำการนำเอาแร่ส่วนที่สามารถ earn ได้เงี้ยมาแลกสิ่งของในเกมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ต้องมารอลุ้นกันจริงๆนะฮะสำหรับใครนะครับผมที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะผมก็สามารถมาดูได้ที่ช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับผมก็คือช่อง Shorty Bluejova นะผมเขาได้ทำรีวิวไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะสำหรับระบบภายในเกมนะผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะฮะเอาละครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กด sub ไว้ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเอามาลงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ